ว้าว อากาศยามเช้าบนบานาฮิลนะครับ อากาศดีมาก ไม่ได้หนาวมาก หมอกหรืออะไร ดี ว้าว
เช้านี้ที่ บานาฮิลนะครับ โอ้ยบรรยากาศ หมอก สุดๆครับ
เยี่ยมครับผม ตั้งใจมาก ตั้งปลุกตีห้าครึ่ง เอาเข้าจริงๆออกมาหกโมงครึ่ง <sighs> ต่อไปก็ไปต่อคิวนะครับ รอ ขึ้นกระเช้ารอบเช้า รอนะครับ ตอนนี้ก็ได้แต่รอ พี่ลอง search ดูหรือยังค่าตั๋ว
ยัง
กลับไปค่อยดูก็ได้
เพิ่งฟังเมื่อกี้นี่เองไงก็เลยอ่าเดี๋ยวค่อย search
อืม ไม่แต่ถ้าฮอกไกโดโอเคเลย อยากไปอยู่พอดีเลย
พี่บอกว่า
สงกรานต์ น่าจะไม่ว่างหรอก
ส่วนกลางส่วนใหญ่เขาจะกลับบ้าน
ใช่
อยู่กับครอบครัวเขา
อืม ต้องกลับบ้านนั่นแหละ ที่สอง มันเปียกมากนะครับเนี่ยก็คงต้องเป็นตอนเย็น โอ้โห มืด มองไม่เห็นอะไรเลย เมื่อวานที่อยู่นี่งานไม่ได้ไป ฮะเอา อือหือ <laughs> อืม ไม่น่าเสี่ยงเลย อารมณ์นี้ <sighs> ฝนตกนะครับ หมอกฝนมันลงมาหนาเลย ไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้ <laughs> กระเช้าแรกของวัน หาเป็นกระเช้าแรกได้ มา เปียกด้วย เห็นแค่มือลิบๆอ่ะ เช้าเลยนะครับ <coughs> ไม่ไหวแล้ว เปียกกันแน่ดู โอ้โห อารมณ์แบบ นะ อุตส่าห์ลงมานะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้กลุ่มเป็นกลุ่มแรกได้ กระเช้าแรกกับกระเช้าที่สอง ของวันนี้ แต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้น <coughs> ฝนตก <coughs> ก็อยากลงไปสวน สวนดอกไม้ให้ได้อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ฝนลงหนักมาก จะเปียกแล้วตอนนี้ ไม่ใช่จะเลยล่ะ เปียกแล้วล่ะ มาถึงอีกด้านหนึ่งแล้วของมือซ้ายของเขาเดี๋ยวเราจะลงไปดูนะครับทางลงสวนดอกไม้ไม่รู้จะไหวป่ะ ไปเอ้าดีเลย มีหลังคาให้นะครับ สวยเชียวระหว่างทางเดิน ก็เลยไม่ปิดกันหน้าดู ไม่มีใครมากับเรานะ ไม่มีใครสนใจ อืม ก็ไม่มีใครมากับเราอีกแล้วนะครับ มีกรุ๊ปแรกแค่ไม่กี่คน ลุยกันต่อนะครับ โอ้ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปกันที่สวน ดอกไม้ ก็ไม่รู้ว่าเปิดหรือยังว่าใช่หรือเปล่า เราอยู่ตรงนี้ ต้องเข้าด้านข้าง เพื่อไปที่สวนใช่ไหมครับ วินแคโร Flower Garden โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าฝั่งนี้นะครับ เพื่อจะไปเป็น Flower Garden เมื่อกี้จากแผนที่อยู่ด้านข้างนะครับ Flower Garden ว้าว มุมนี้น่าถ่ายรูปสวยชัวร์เราก็ต้องตามเสียงดนตรีไป เพราะเรามีดนตรีในหัวใจ ว้าว ก็จะลื่นหน่อยนะครับ ทางลงตอนเปียกเนี่ย ถ้าใครรองเท้าไม่ค่อยดีก็พยายาม อย่ามาดีกว่า ว้าวแต่ผมพอได้อยู่ครับ พื้นดีอยู่ เลยลงเนินทางลาดลงมาโอ้อ่า ร้าน อืม ไปไหนดี ก็สวน Flower Garden อยู่มุมไหน Flower Garden โอ้ เราก็ Flower Garden อยู่ข้างล่างนะครับ โอ้ ป้ายอยู่ตรงนี้ หาไม่เจอ นี่ ไปหลงอยู่นะครับ เมื่อกี้เดินวนๆอยู่ Flower Garden อ่า ตรงนี้โอเคขึ้นครับ มีบันไดให้ลง ไม่ต้องแบบขึ้นทางลาดละ เพราะว่ามันจะเสี่ยง หัวทิ่มสไลด์ลงไปได้ ฟึม ที่นี่คือสะพานความรักครับ หัวใจมาเต็มเชีย ไม่แมท ไม่แมทกับเรา อันนี้เป็น อืม <coughs> ไม่รู้เราไป Flower Garden ดีกว่านะครับ เห็นแล้ว ครั้ง อันนี้เป็น Love Garden Love Garden ว้าว ว้าว สวยมาก ขอเช็ดก่อน เช็ดเลนก่อน ว้าว เช็ดเลนแล้ว ว้าว สวยมาก โอ้ย โรแมนติกสุดๆ อ่า อยากพาเมียมาเที่ยว มันต้องพาเมียมาเที่ยวครับ อย่างเงี้ย อารมณ์เนี้ย มันต้องพาเมียมาเที่ยวเท่านั้น อืม เหมาะคนจะแบบมีแฟน มีคู่รักนะครับ ต้องพาแฟนมาเที่ยวเท่านั้น โรแมนติกสุดๆ ใครที่กำลังจีบกันอยู่แนะนำนะครับ มาที่นี่ที่เดียวเลย สองคืนเบิ้ลไปเลย ไม่ต้องไปที่อื่นแล้ว สวยมากจริงๆ ตามเสียงดนตรีมาเรื่อยๆ ก็ได้เจอ ต้องมานะครับ ใครที่ลังเลอยู่ว่า เฮ้ย มาดีไหมหรืออะไรไง แนะนำว่ายังไงต้องมาตัดสินใจมาได้เลยที่นี่ คุ้มโคตร บรรยากาศดีมาก โอ้หยาบอีกแล้ว <laughs> เออไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ มัน มันสุดยอดนะ Maze Garden อ้าว มีเขาวงกต Maze Garden เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีนึงต้องหาแผนที่ ต้องหาแผนที่ก่อนนะครับ เพราะว่า ยังไม่เห็นว่า จะไปที่ไหนต่อยังไง มีทางลงไปเรื่อยๆ แต่เราจะไม่ลงละ เพราะว่า เดี๋ยวจะขึ้นไปลำบาก ตอนนี้คือ ตั้งใจว่าจะไปที่สวนหัวมือนั้นให้ได้ แต่ยังไม่รู้ว่าเขาไปตรงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเราก็จ๊ะเอ๋กับพี่เจี๊ยก ไม่ต้องแปลกใจ <laughs> อ๋อ รถไฟปิดแล้วนะครับตอนนี้ ไอ้ยะ Thank you ได้ขนมมากินแล้ววันนี้ ร้อนๆเลย เดี๋ยวไปเสียบ แบ่งกับพี่แก้วคนละลูก